Yes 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 แน่นอนคนนี้ yes แน่นอน เธอขาวเหมือนนีออน สว่างไสวเหมือนสีนอน โอ้แม่บังอ่อนอยากเอาเธอมานุนนอนอ่ะ yes แน่นอนคนนี้ yes yes อ่ะ yes
สวัสดีครับ ต่อไปจะเป็นการทำแลบที่หกนะครับ การวิเคราะห์พื้นผิวนะครับ ขั้นตอนแรกเราก็เปิด ไอ ดี ดับเบิลยู หนึ่ง ขึ้นมานะครับ จากนั้นทำการเปลี่ยนสีเพื่อความสวยงามนะครับ ใครจะไม่เปลี่ยนก็ได้ครับ แล้วแต่ ต่อไปเราจะทำการสร้างชั้นความสูงนะครับ โดยเราจะนำกล่องเครื่องมือ สาม ดี Analyze ออกมานะครับ ให้ไปที่ เลข Toolbar นะครับ จากนั้นเราจะได้กล่องเครื่องมือมานะครับ ให้ไปที่ Create Contour นะครับ คลิกไปที่จุดที่เราต้องการจะสร้างชั้นความสูงนะครับ จากนั้นให้ไปที่ Arc Toolbox นะครับ เลือก สาม ดี Analysis Tool นะครับ เลือก Raster Surface นะครับ จากนั้นเลือก Contour นะครับ ช่อง Input Raster นะครับ ให้เลือกเป็น ไอ ดี ดับเบิลยู หนึ่ง นะครับ จากนั้นทำการ Save นะครับช่อง Contour Interval นะครับ ให้เราใส่เป็น หนึ่งร้อย นะครับ จากนั้นกดโอเคนะครับจากนั้นนะครับเราจะทำการวิเคราะห์การมองเห็นนะครับ ให้ไปที่เครื่องมือ Create Line of Sight นะครับ จากนั้นให้ทำการคลิกจุดต้นทางนะครับ แล้วก็คลิกจุดสุดท้ายนะครับ ก็จะขึ้นมานะครับ ส่วนที่เป็นสีแดงเนี่ยจะมองไม่เห็นนะครับ เส้นสีแดงคือจะมองไม่เห็นนะครับ ส่วนที่เป็นเส้นสีเขียวนะครับ คือส่วนที่มองเห็นนะครับ ส่วนที่เป็นจุดสีน้ำเงินนะครับ คือสิ่งกีดขวางครับ ต่อไปจะทำการวิเคราะห์ทิศทางการไหลนะครับ ให้ไปที่เครื่องมือ Create Stream Face Path นะครับ คลิกนะครับ คลิกจุดที่ต้องการทราบทิศทางนะครับ เราก็จะทราบทิศทางการไหลของจุดจุดนั้นนะครับ จากนั้นเราจะทำการแสดงภาพตัดขวางนะครับ โดยไปที่เครื่องมือ Interpolate Line นะครับ จากนั้นดับเบิลคลิกที่จุดเริ่มต้นครับ และดับเบิลคลิกที่จุดสุดท้ายนะครับ แล้วกด Create Profile Graph นะครับ ก็จะขึ้นมานะครับ จากนั้นเราทำการหาความลาดชันนะครับ มีสองแบบนะครับ แบบที่หนึ่ง ให้ไปที่ Arc Toolbox นะครับ เลือก สาม ดี Analyze Tool นะครับ เลือก Raster Surface นะครับ เลือก Slope นะครับ ช่อง Input Raster ให้เราใส่เป็น ไอ ดี ดับเบิลยู หนึ่ง นะครับ จากนั้นทำการเซฟนะครับ ช่อง Output นะครับ ให้เราเลือกเป็น Degree นะครับ เรียบร้อยครับ ต่อไปเราทำแบบที่สองนะครับ ให้ไปเลือกเครื่องมือ Slope เหมือนเดิมครับ ช่อง Input Raster เลือกเป็น ไอ ดี ดับเบิลยู หนึ่ง นะครับ ทำการ Save ครับ ส่วนช่อง Output นะครับ เราจะเลือกเป็น เปอร์เซ็นต์ นะครับ จากนั้นกดโอเคได้เลยครับ ต่อไปเราจะทำการวิเคราะห์การตกกระทบของแสงนะครับ ให้ไปที่ Arc Toolbox นะครับ จากนั้นเลือกกล่องเครื่องมือ สาม ดี Analyze Tool นะครับ จากนั้นให้ไปที่ Raster Surface นะครับ เลือกที่ Hillshade นะครับ ช่อง Input Raster ให้เลือกเป็น ไอ ดี ดับเบิลยู หนึ่ง นะครับ จากนั้นทำการ Save นะครับกดโอเคได้เลยครับ เรียบร้อยนะครับ ต่อไปเราจะทำการวิเคราะห์ทิศทางการหันเหของความลาดชันนะครับ ให้ไปที่ Arc Toolbox นะครับ เลือก สาม ดี Analyze Tool นะครับ เลือก Raster Surface นะครับ เลือก Aspect นะครับ ช่อง Input Raster ให้เลือกเป็น ไอ ดี ดับเบิลยู หนึ่ง นะครับ จากนั้นทำการ Save ครับกดโอเคได้เลยครับต่อไปเราจะทำการวิเคราะห์พื้นที่การมองเห็นนะครับทำการ digitize จุดขึ้นมาหนึ่งจุดนะครับถ้าเรามี point อยู่แล้วนะครับ เราก็ดึงมาได้เลยนะครับ ที่เราสร้างไว้ จากนั้นให้ไปที่ Arc Toolbox นะครับ สาม ดี Analyze Tool นะครับ ให้ไปที่ Raster Surface นะครับ เลือก View Shade นะครับ ช่อง Input Raster นะครับ ให้เลือกเป็น ไอ ดี ดับเบิลยู หนึ่ง นะครับช่อง Input Point นะครับ ให้เลือกเป็น Point นะครับ จากนั้นทำการ Save ครับกดโอเคได้เลยครับ นี่นะครับ ขึ้นมาแล้ว ต่อไปเราจะทำการประมาณปริมาณในการขุดและถมที่นะครับ ให้ไปที่ Arc Toolbox นะครับ จากนั้นไปที่ สาม ดี Analyze Tool นะครับ เลือกที่ Raster Surface นะครับ เลือกไปที่ Cut Fill นะครับ กด Cancel ไปก่อนนะครับ เพราะเราต้องเปิดชั้นข้อมูล Dem Before และ Dem After มานะครับ ข้อมูลจะอยู่ใน Catalog นะครับ อยู่ในโฟลเดอร์ปราจีนบุรีนะครับ ไปที่ Cut Fill นะครับ ดึงมาจากนั้นให้ไป Arc Toolbox นะครับ ไปที่ สาม ดี Analyze Tool นะครับ จากนั้นให้ไปที่ Raster Surface นะครับ เลือก Cut Fill นะครับ ช่อง Input Before นะครับ ให้เลือกเป็น Dem Before นะครับ ส่วนช่อง Input After นะครับ ให้เลือกเป็น Dem After นะครับ จากนั้นทำการ Save นะครับแล้วกดโอเคได้เลยครับ เรียบร้อยนะครับ
ทำสามมิติเลยสอง
นี่บริเวณสีแดงนะครับ จะเป็นบริเวณที่สูญเสียไปหรือว่าถูกขุดออกไปนะครับ ส่วนบริเวณที่เป็นสีเทานะครับ ไม่เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ ส่วนบริเวณที่เป็นสีน้ำเงิน จะมีการทับถมหรือว่าเพิ่มขึ้นมานะครับ
ยีแตกไปหมด
แลบที่หกก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ
มานี่มานี่